กู๊ดนะคะ นิเทศศาสตร์ปี1ค่ะ เอาตรงๆเมื่อกี้หนูก็งงๆอะค่ะว่าอาจารย์ให้ออกไปหาความสุขอะไร หนูก็ไม่มั่นใจว่าจะหาได้ไหม แต่เมื่อกี้ค่ะมันมี moment หนึ่งที่หนูเดินออกไปแล้วแสงมันส่องตรงทางเดินนะคะ แล้วมันสวยดี หนูก็เลย snap ภาพไว้ทัน เนี่ยค่ะ หนูก็ไม่มั่นใจว่าอันนี้เรียกเป็นความสุขได้ไหม character ของกูนะคะก็คือสาวมหาลัยปี1นะคะ นิเทศศาสตร์ค่ะ แล้วก็เป็นแบบคนที่อารมณ์ดีมองโลกในแง่ดีมากดีดๆแบบร่าเริง คือร่าเริงทั้งวันคือไม่ว่าจะแบบเป็นเรื่องที่แบบแย่หรือว่าดูดิ่งดาวเงี้ยกูก็จะแบบเอ้ยมันก็ดีแหละ ไม่ว่าจะเห็นใครที่แบบกำลังเจอเรื่องที่ไม่ดีเงี้ยเราจะเป็นตัวซับตลอด ซึ่งช่วยได้ไม่ได้ไม่รู้แต่คือช่วยไว้ก่อนสำคัญเลยคือชอบถ่ายรูปถ่ายคลิป ทุกอย่างคือถ่ายหมด ไม่ว่าจะเรียนในคลาสความสุขนกท้องฟ้าวิดีโอคลิปเก็บทุกอย่างอะไรเงี้ยค่ะ แล้วก็อีกเรื่องหนึ่งก็คือเป็นคนที่มีพื้นฐานครอบครัวดี support เราแล้วก็เป็น back ที่ดีอะไรเงี้ยค่ะ คือแค่วิชาความสุขอ่ะมันก็น่าเรียนน่าสนใจแล้วใช่ไหมคะ แล้วบวกกับว่าเอ้ยเราเป็นคนที่ก็มีความสุขอยู่แล้วชีวิต happy อย่างเงี้ยก็อยากรู้ว่าสิ่งที่เราจะเข้าไปเรียนอ่ะอันนั้นคือความสุขแบบไหน แล้วพอได้เข้าไปเรียนจริง ๆ ก็คือเป็นความสุขที่แบบไม่ใช่ความสุขทั่วไปจริงๆอ่ะพอได้เรียนแล้วคือแบบทึ่งมากอย่างเงี้ยท้าทายเพราะว่าตอนที่ไปเวิร์กช็อปอย่างงี้ใช่ไหมคะ ก็คือเราก็รู้แหละว่าเราดีดนะ หรือแบบเรารู้แหละว่าเราเป็นคนชอบช่วยเพื่อนนะในเรื่องนั้น character นั้นเพราะด้วยความที่เพื่อนเราทุกคนจะมีปัญหาแต่ละคนใช่ไหมคะแล้วเราเป็นคนที่ปัญหาน้อยแบบจิบจอยที่สุด เราเห็นเขาเครียดอะแต่เราต้องเป็นคนเดียวที่เราไม่เครียดเงี้ยเราต้องอารมณ์ดีอยู่คนเดียวเงี้ยหนูก็เลยจะเหมือนแบบเราควรที่จะอารมณ์ดีใน way ไหน ถึงจะถูกในตามหลักของ character ของกู๊ดความท้าทายก็คือมันก็อยู่ตรงความยากตรงนี้ว่าหนูไม่อาจจะยังแบบแรก ๆ อาจจะยังไม่รู้เลเวลของมัน ฝากติดตามนะคะ ละครเรื่องวิชาทุกข์พื้นฐานนะคะ เร็วๆนี้ทางไทย PBS ค่ะ ช่องหมายเลข 3 นะคะ และรับชมย้อนหลังได้ที่ VIPAdotme ค่ะ ขอบคุณค่ะ